ครับก็สวัสดีครับแฟนๆช่องมิสเตอร์ชลครับวันนี้มิสเตอร์ชล พามาชม กล้วยไม้สวยๆนะครับ ที่เห็นอยู่นี้ก็เป็นกล้วยไม้ ตระกูล Oncidium นะครับซึ่ง มีขนาดค่อนข้างจะใหญ่สำหรับสายพันธุ์นี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นกล้วยไม้ที่ ได้รับความนิยม แล้วก็มีการกระจายพันธุ์ มากกว่าหกร้อยชนิดนะครับในปัจจุบันเนี่ยทั่วโลก ซึ่งก็เป็น ลักษณะความหลากหลายทางพันธุกรรมที่เรียกว่า มีมากจริงๆนะครับ ก็ถิ่นกำเนิดของเขาครับอยู่แถวๆ อเมริกาใต้นะครับ บราซิลเม็กซิโกนะครับ เจ้าตัวนี้เขาชื่อไวท์แพรรี่ ก็ด้วยความที่เป็นกล้วยไม้ที่ปลูกเลี้ยงง่ายนะครับแล้วก็ดูแลง่ายนะครับชอบออกดอกในห้วงฤดูแล้งฤดูไม้ผลัดใบนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นกล้วยไม้ที่มีความทนทาน ในระดับหนึ่งแหละครับ ก็ถือว่า ในบ้านเรานะครับมีการนิยมเอานำมาปลูกเลี้ยงนะครับเป็นกล้วยไม้ตัดดอก เนื่องจากว่า เขามีก้านช่อที่ยาวนะครับแล้วก็ เวลาตัดไปประดับประดาในสถานที่ต่างๆนะครับ ก็จะดู ดีมีสง่านะครับก็ถือว่าเป็นกล้วยไม้ที่ ได้รับความนิยมมากๆนะครับก็อย่างที่มิสเตอร์ชลเล่าให้ฟังนะครับ ว่ากล้วยไม้สายพันธุ์ตระกูล Oncidium เนี่ยครับเป็น ไม้ที่มาจากแถวๆอเมริกาใต้บราซิลเม็กซิโกนะครับซึ่ง เขาก็เรียกว่ามีเอกลักษณ์ ของสายพันธุ์อยู่นะครับก็เวลาที่เขาออกดอกครับ ก้านช่อหนึ่งดอกเนี่ยเขาจะมีดอกพรั่งพรูไปหมดเลยนะครับก็เลยเป็นเสน่ห์นะครับของกล้วยไม้ชนิดนี้ ก็ ในบางสถานที่นะครับ งานบวชงานแต่งหรืองานอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ก็มักจะนำกล้วยไม้ ตระกูล Oncidium เนี่ยครับไปประดับประดาในงาน ก็จะดูดีมาก ลักษณะโดดเด่นทางพันธุกรรมของเขานะครับก็คือ มีอยู่สองลักษณะก็คือประเภทมีลำลูกกล้วยนะครับกับไม่มีลำลูกกล้วยนะครับ ส่วนลักษณะของใบนะครับก็มีลักษณะที่สังเกตอยู่สองลักษณะด้วยกัน ก็คือใบที่มีลักษณะของใบเรียวยาวนะครับแหลม กับใบเรียวมนนะครับ ก็ที่มิสเตอร์ชลเกริ่นเล่าให้ฟังเนี่ยก็เป็นการ intro นะครับที่ไปที่มาของกล้วยไม้สายพันธุ์ Oncidium ตัวนี้นะครับ ก็มาคุยกันถึงว่า เจ้าต้นนี้เลยครับ White Prairie นะครับ เอ่อ เป็นกล้วยไม้ที่ ถ้าเปรียบเทียบแล้วนะครับในตระกูล Oncidium เขามีขนาดใหญ่มากๆนะครับ ซึ่งก็เป็นผลงานการผสมพันธุ์ของคนไทยนะครับ ซึ่ง เรียกว่าหาตัวจับยากครับคนไทยนี่ถือว่าเชี่ยวชาญเรื่องพวกนี้มาก เอ่อตัวต่อไปครับตัวนี้ครับไหนๆก็มาทำเรื่อง Oncidium แล้วก็ หาตัวอย่างมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกัน เจ้าตัวนี้ครับ ถ้ามองดู แบบนี้ครับพลึบพลับแบบนี้ดอกสวยงามแบบนี้ครับเขาเป็นลูกของเจ้ากล้วยไม้ Oncidium ชื่อว่าชาลีเบบี้นะครับซึ่งตัวนี้เขามีเอกลักษณ์ก็คือว่ามีกลิ่นหอม โดยเฉพาะเจ้าต้นที่เป็นดั้งเดิมฮะชาลีเบบี้เนี่ยเขาจะหอมเหมือนช็อกโกแลตนะครับแต่เจ้าตัวนี้พัฒนามาอีกชั้นหนึ่งแล้วครับ เอ่อถ้าสังเกตใบดีๆนะครับเจ้าตัวนี้เนี่ย ปัญหาของเจ้าชาลีเบบี้นะครับ ใบเขามักจะมีปัญหาแต่เขาไม่ได้เป็นโรคนะครับแต่ดูเหมือนใบเขาจะมีกระ ซึ่งมันดูไม่สวย แต่ตรงนี้ครับเขาเอาต้นที่มันไม่เป็นโรคมาผสมพันธุ์แล้วก็เรียกว่าทำขึ้นมาใหม่เลยนะครับ ก็ได้ลักษณะสีสันของดอกที่แตกต่างไปจากเจ้าชาลีเบบี้นะครับ แต่ว่าไม่มี ลักษณะของใบที่มีตำหนินะครับซึ่ง ก็เป็นอะไรที่เรา พัฒนาสายพันธุ์ได้ดีมากนะครับ ปัจจุบันตัวนี้ก็ถือว่า มีกลิ่นหอม คงเส้นคงวา ซึ่ง มิสเตอร์ชลก็ลองดมดูแล้วนะครับก็หอมจริงๆ ก็เนื่องจากว่า ฟาร์มหลายๆแห่งนะครับก็มีการพัฒนาสายพันธุ์กล้วยไม้อย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ด้วยความที่เขาเป็นกล้วยไม้หอมนะครับ ก็เลยเรียกว่าติดตลาดว่างั้นเถอะ แล้วที่สำคัญครับอย่างบริเวณที่มิสเตอร์ชลมาสำรวจกล้วยไม้วันนี้เนี่ย เขาติดราคาน่าตกใจเลยนะครับ เพราะว่า ในราคาเจ้ากล้วยไม้ตัวนี้นะครับที่ฟาร์มนี้เขาขายเนี่ย เขาเรียกว่าขายกันแบบโปรโมชั่น ลดแลกแจกแถมเลยครับในความรู้สึกของมิสเตอร์ชลนะเพราะว่ากล้วยไม้สเปคดีๆสวยๆแบบนี้ก็ต้องร้อย up แหละครับแต่ตรงนี้นะน่าจะเป็นช่วงโปรโมชั่นของเขาหรือเปล่านะครับเรียกว่าราคาต่ำร้อยครับ ก็ถือว่า มาลงปั๊บนี่ในช่วง เศรษฐกิจแบบนี้นะ คิดว่าน่าจะขายดีอยู่ ก็สำหรับเจ้าต้นนี้นะครับก็ยังไม่มีชื่อเสียงเรียงนามนะเขายังไม่มีการจดชื่อนะครับในท้องตลาดเราก็จะเรียกว่าลูกชาลีนะครับ ก็ถือว่า รู้ที่ไปที่มาว่ามันก็คือลูกของเจ้าชาลีเบบี้นั่นเอง ครับก็ไปชมตัวต่อไปนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่เรียกว่า หายากเลยครับในท้องตลาดก็ไม่ใช่ไม้ใหม่นะครับก็ถือว่าเป็นไม้เก่า แต่ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย โดยมากนะครับที่อยู่ในท้องตลาดเนี่ยก็จะเป็น Oncidium ดอกสีเหลืองนะครับแต่ตัวนี้ครับชื่อเขาแรมเซดอกส้มนะครับซึ่งก็เป็น ไม้ที่ ในบ้านเราเนี่ยครับ ช่วงหลังๆเนี่ย นิยมนำมาทำเป็นไม้ตัดดอกดูก้านช่อเขาสิครับ เรียกว่ายาวตะเหลนเป๋นเลยแหละครับ ก็ด้วยความยาวของก้านช่อของเขานะครับเวลาเขาออกดอกหนึ่งก้านช่อเนี่ย เรียกว่าสมัยก่อนเนี่ยเขาเรียกกันว่าตุ๊กตาเริงระบำนะครับถ้าหากว่าคนที่ไม่รู้จักชื่อเขานะครับชื่อเขาเรียกยากเนี่ยคนไทยเราก็ต้องคิดประดิษฐ์ประดอยคำ ที่ให้เข้าใจตรงกันนะครับเขาก็เรียกกันว่าตุ๊กตาเริงระบำเออมันก็เหมือนตุ๊กตาเริงระบำจริงๆนะครับนี่เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งครับ นี่ดั้งเดิมเลยนะครับ เป็นขนาดต้นไม่ใหญ่ต้นเล็กๆดูสิครับเวลาเขาออกดอกนี่พรึบไปทั้งดงนะครับตัวนี้โกลเด้นครับ ชื่อเขา ก็คือสีทองนะครับเป็นดอกสีเหลืองซึ่งตรงนี้ ไปที่ไหนเราก็จะเห็น เยอะไปหมดนะครับ บางทีก็ตามสถานที่ราชการเวลาจัดงานทีนะก็เอาไปประดับประดาตกแต่งตามต้นไม้ตัวนี้ถือว่าได้รับความนิยมมาก่อนตัวแรกๆเลยนะครับแต่หลังจากนั้นแล้วเนี่ย เขาก็มีการพัฒนาสายพันธุ์ออกไปหลากหลายนะครับ ตัวนี้เป็นกล้วยไม้ที่ อึดถึกทนนะครับ เรียกว่า เวลาปลูกเลี้ยงนี่ก็ไม่ได้เลือกเครื่องปลูกอะไรหรอกครับ ก็แค่ มะพร้าวแช่น้ำเปลือกมะพร้าวนะครับแช่น้ำ นำมาปลูกมาเลี้ยง ให้ปุ๋ย ให้ยาเดือนละหนึ่งครั้งหรือสัปดาห์ละครั้งก็ได้การเลี้ยงดูการดูแลก็ไม่ได้ยากเย็นเลยครับตัวนี้เพราะว่าเขามีนิสัยที่ออกดอกเก่งอยู่แล้วนะครับ ก็สำหรับวันนี้ครับมิสเตอร์ชลก็มาเล่าสู่กันฟังเกี่ยวกับเรื่องกล้วยไม้สายพันธุ์ ตระกูล Oncidium ก็หวังว่าแฟนๆนะคงจะชอบอกชอบใจกัน แล้วถ้าชอบอกชอบใจก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นแรงใจให้กับมิสเตอร์ชลด้วยในการนำเสนอสิ่งดีๆให้กับท่านผู้ชมนะครับสำหรับวันนี้ก็ คงจะต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ